ค่ะตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางทุกวันเสาร์ตอนเช้านะคะประมาณ7 โมงจะมีการตักบาตรนุ่งผ้าไหมตักบาตรนี่บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้เรามาเจอนะคะ คณะที่ใส่ผ้าไหมสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดี
ตักบาตรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ เรามาดูผ้าไหมสุรินทร์ของเราอาจจะไม่ใช่ผ้าไหมด้วยแล้วก็ผ้าไทยด้วยนะคะ โดยท่านผอ.สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยประชาสัมพันธ์บอกคนสุรินทร์ให้มาตักบาตรทุกวันเสาร์หน่อยค่ะ
วัน ช่วงนี้จังหวัดสุรินทร์ของเราถือว่าโชคดีนะคะ เราจะมีการจัดงานแสดงของช้างนะคะงานพระจันทร์ช้างสุรินทร์ตั้งแต่
ค่ะ
15 ถึง 26 ธันวาคม ทีนี้ในทุกวันเสาร์นะคะ เรามีกิจกรรมตักบาตรไอยรานะคะ อยู่ที่
ไอยราไปไหนคะ
ไอยราอยู่ด้านหลังเราเนี่ยค่ะไอยราตัวจริงก็มีค่ะนี่ไข่ช้างค่ะมาจริงค่ะมาจริงนะคะช้างตัวจริง
โอเคอ๋อไอยรานี่ใช่ไหม อ๋อโอเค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 อ๋อโอเคโอเค
ๆนะคะ ทุกวันเสาร์นะคะ
โอเค
บริเวณแห่งนี้นะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ
อ่า
สวมใส่ผ้าไทยสวยๆนะคะ
อ่า
มาร่วมใส่บาตรด้วยกันนะคะท่านค่ะ
ค่ะดูนะคะแต่ละท่านนะคะท่านก็คือมัดหมี่โฮนะคะแล้วก็อันนี้ผักกาดตรอบยอดฮิตติดชาร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโท ยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ6ตะกอ นี่ก็เป็นผ้าไทยนะคะนี่ก็จะเป็นลายอันนี้ไม่แน่ใจ จะเป็นอัลลูนซีมนะคะอัลลูนซีมไหมหนูชำนาญไหม นี่จะเป็นเสื้อผ้าไหมนะคะเรียกว่าราชบัตแตนไหมคะ นี่นะคะนี่นะคะสวม ใส่ตะกร้าเนาะเป็นตะกร้า
ถือตะกร้านุ่งผ้าไทยใส่บาตร
โบมือหน่อยค่ะโบมือหน่อยค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรอบๆนี้เลยนะคะนี่อายาราอายารา อายารา น้องอะไรคะน้องอะไร น้องขวัญบ่ น้องขวัญน้องขวัญ สวัสดีน้องขวัญน้องขวัญสวัสดีกล้องหน่อยแล้ว <laughs> ท่านผอ.ใช่ไหม ขออนุญาตทักทายหน่อยนะคะ ค่ะพอดียังไม่เคยรู้จักท่านเลย
เอาเหรอ
<laughs> ท่านผอ.ทท.ที่มารับตำแหน่งใหม่ขออนุญาตแนะนำให้กับ ผู้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
เชอรี่นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผอ.สท.จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะประชาสัมพันธ์เรื่องตักบาตรอายราทุกวันเสาร์แล้วก็งานช้างที่จะมีในเสาร์อาทิตย์หน้านี้หน่อยประมาณปลายเดือนนี้นะคะ
ค่ะก็ในกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมตักบาตรนะคะช่วงทุกเช้าวันเสาร์นะคะประมาณ7
ค่ะ
โมงเช้าก็
ค่ะ
อยากจะเรียนเชิญนะคะทุกท่านที่เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ค่ะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมไฮไลท์เลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านสามารถมาตักบาตรกับช้างได้กับน้องช้างเนี่ยค่ะจะมาที่นี่ทุกวันเช้าวันเสาร์นะคะบริเวณอนุสาวรีย์พญา
ค่ะ ค่ะ สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะแล้วก็
สุรินทร์ภักดีใช่ค่ะ
งานช้างจะเริ่มวันที่ 15 ที่ถึงนี้เนื่องจากว่าปกติเราจะต้องเลื่อนปกติเราจะต้องสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
ปีนี้เลื่อนนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ชวนนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติด้วยค่ะ
ค่ะ กิจกรรมไฮไลท์อีกงานหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ ก็คือจากงานมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะเราจะเริ่มจัดวันที่
ค่ะ
15 ถึงวันที่ 26 เดือนธันวานี้นะคะซึ่งกิจกรรมไฮไลท์นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของการเลี้ยง มีเลี้ยงช้างนะคะ เลี้ยงอาหารช้าง แล้วก็มีการแสดงแสงเสียงช้างนะคะ แล้วก็
อ๋อปีนี้ยังมีแสงสีเสียงด้วย
มีด้วยค่ะนะคะก็จะมีวันที่
โอเคค่ะ
24 25 26 นะคะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมอื่นๆ เราก็จะมีเรื่องของการออกจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าเด่นของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม
ค่ะ
เป็นในส่วนของข้าว
ค่ะ
นะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาหาซื้อได้ในช่วงของการจัดงาน ซึ่งจะมีราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ
ค่ะขออนุญาตแจ้งหนึ่งว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่รับช้างเข้าเมือง Welcome to Elephant เยอะแยะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช้างนี่ปีนี้เยอะไหมคะ เพราะว่าช้างตกงานกลับมาบ้านเราเยอะมาก ท่าน confirm ว่าเช้าวันที่ 24 ธันวานี้ จุดนี้คุณผู้ชมที่เป็นนักท่องเที่ยวอย่าพลาดเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือวันที่ 24 เนี่ยนะคะ ก็จะมีการศูนย์รวมช้างเนี่ยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
400 เชือกนะคะ ที่จะมาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์
400 เชือกไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือไฮไลท์ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
โต๊ะจีนช้างยังคงเป็นตรงนี้เหมือนเดิม
ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีพิธีบวงสรวงก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะนะคะ
โอเค เหมือนเดิมเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณท่านผอ.นะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ น้องขวัญจะมาเจอเราทุกเช้านะคะ แล้วก็อันนี้ อายาลาปลอม <laughs> อายาลาปลอม นี่ได้เป็นศาลประจำเมืองนะคะบรรยากาศน้องโตโต้นะคะททท.ด้วยนะฐานะททท.ทท.สุรินทร์นะคะ นี่ดูก่อนนะคะ สวมผ้าไทยสวยมากสวมผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สวยมากผ้าคลุมไหล่ก็สามารถเป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็สามารถเป็นผ้าถุงได้เนาะนี่นะคะ เต็มเต็มเลยจับเต็มเลยนะคะ ตอนนี้พัดมาก็นี่เราไปดูบรรยากาศข้างในอีกทีดีกว่าเนาะ นะคะ สวยงามอลังการพี่คะใส่ผ้าไหมตอนหน้าหนาวอุ่นไหม เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ก่อนนะคะ มีผลิตภัณฑ์ <laughs> ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตื่นเช้าแท้เหรอตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง
เขาตื่นมาตักบาตรคนสวยต้องตื่นมาตักบาตรตอนเช้า
ดีเจนะคะดีเจชื่อดังของเมืองสุรินทร์นะคะ เธอขยันมากคุณอารยาเนาะ
สวัสดี ค่ะ
คุณอารยามีอะไรนำเสนอวันนี้ออกช่อง YouTube เลยนะ
วันนี้มีกระเป๋านะคะ
กระเป๋าอะไรคะ
เป็นกระเป๋าลายสลงลายพื้นถิ่นของสุรินทร์เรานะคะ
แต่เป็นสโลงหรือเป็นไหมหรือเป็น
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้ายเนาะ
ค่ะ
ปกติไฮไลท์ของคุณเธอคือ ร่ม
ร่มค่ะเป็นร่มค่ะ
ร่ม ขอให้คุณผู้ชมดูอีกทีสิบางคนเพิ่งเข้ามาชมเนาะ
อ๋อถ้าเป็นร่มอยากโชว์ร่มตัวนี้ค่ะ
แสดงว่าเขามีไขมันเยอะนะเขาไม่ใส่เสื้อหนาวเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะนี่เขาเป็นคนที่แบบเขามาจากเมืองหนาว
สวยนะสวย นะคะ ซื้อที่สุรินทร์นี่ใบละเท่าไหร่
300 บาทค่ะ
300 บาทมีให้เลือกนะคะโอ้โหสวยจริงๆนะคะเป็นงาน handmade เนาะ
ค่ะเป็นงาน handmade
ซึ่งคุณอารยานี่คิดค้นเองนะ แล้วก็นี่จะเป็นผ้าขาวม้าหรือว่าอะไรคะ
เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายค่ะ
โอเค นี่กระเป๋านะคะสวยๆคุณดีเจอารยานี่เธอขัดสนเรื่องเงินเธอเลยมาหารายได้พิเศษเอ้ยไม่ใช่
ร้อนเงินมากเลยค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะเก็บเงินไว้ที่ไหนแล้วนอกจากจะเป็นดีเจชื่อดังบางคนบอกว่า เอาทำเสียงดีเจเพราะๆหน่อยสิอ่ะเชิญชวนคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะแวะมาชมหน่อยนะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมมาตักบาตรตอนเช้าหน่อยอ่ะ
ช่วงเช้าทุกวันเสาร์นะคะ
ทำเสียงดีเจทำเหมือนเสียงดีเจน่ะ
อ๋อเหรอได้แค่นี้เนาะ
อ่ะ 3 4
<laughs> สวัสดีค่ะช่วงเช้าวันเสาร์นะคะเดี๋ยวเรามาตักบาตรด้วยกันนะคะที่ลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
ค่ะแล้วพบดีเจอารยาขึ้นอะไรเวลาเท่าไหร่บ้าง
95.25 สุรินทร์ฮิต FM นะคะ
แล้วอีกขึ้นหลักของรัฐอะไรบ้าง
ก็ 107.5ค่ะปกติแล้วก็
กี่โมงคะ 107.5 กี่โมง
ตอนนี้คืออยู่ที่ 95.25 อย่างเดียวเพราะว่าภารกิจรัดตัวมากเลยค่ะ
อ๋อโอเค ภารกิจรัดตัวอยู่ขึ้นตัวเองโอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ 450 บาทค่ะเป็นผ้าไหมนะคะ
อันนี้จะเป็นลายกำลังยอดฮิตติดชาร์ตด้วยนี่สวยมาก
ลายขอเจ้าค่ะ อันนี้ใบ
ใส่ดูเลยค่ะคุณพี่ใส่เลยค่ะ ใส่ดูเลยค่ะ
ใส่เล็ก
นี่ละอ๋อ เอาหมุนไหนหมุนไหนแล้วให้ดูทรงไอ้ลายขอเจ้าฟ้า นี่สวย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  สวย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 อ่ะ แล้วเรามาดูโอ้โหจัดเต็มเลยสวยมากเลยนะคะใส่ผ้าไหม ลายโฮแล้วก็ต่อประโบอุ้ย มาคู่กันหน่อยค่ะ
อันนี้นะคะสาวจีนเป็นสวยค่ะสวยสวยจริง
มา ค่ะ อันนี้ก็ถ่ายอยู่ถ่ายรูปอยู่ แม่สวยจริงๆเลย
พี่หลิวค่ะ ไปทางนี้แจกแม่ของม้าน่ะ
นี่มองกล้องนี่ด้วยค่ะนี่ <laughs> ตากล้องก็ถ่ายอยู่นะคะ นี่ <laughs> มาสัมภาษณ์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาตักบาตรได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จัดเต็มชุดสำหรับชาวสุรินทร์เลย
ใช่ค่ะ
ประเกือมสวยสวย
ต้อนรับงานช้างค่ะ
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในวันที่
คนสุรินทร์ไหมคะ
คนสุรินทร์ค่ะคนสุรินทร์
15ถึง
15 ถึง
อ๋อคนสุรินทร์เหลา
ใช่คนสุรินทร์
ประชาสัมพันธ์ให้มาเที่ยวงานช้างบ้านเราหน่อยแล้ว
ค่ะขอเชิญชาวสุรินทร์นะคะหรือต่างจังหวัดที่อื่นๆมาเที่ยวงานช้างวันระหว่างวันที่
15 ถึง 26
15 ถึง 26 นะคะธันวาคม
ค่ะแสดงช้าง2 วัน
ค่ะก็จะมีงานแสดงช้าง
ค่ะ 2 วัน
2 วันคือวันที่
25
25 กับ 26 ถูกไหมคะ
ค่ะ วันนี้นางแบบของเราสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่คือช้างใหญ่ผ้าไหมงามนี่ผ้าไหมงามมัดหมี่โฮราชินีผ้าไหมต่อประโบด้วยคุณผู้ชมขออนุญาตลงต่ำ และประเคือมนี่คือประกำนี่ขอเอ้ยไม่ใช่ประกำ ประเกือมนะคะขออนุญาตนี่นะคะสวยมากนะคะนี่ สุดยอดเลยนี่ก็อยู่นะคะนางแบบมาอีกหนึ่งท่านหน่อยค่ะ
อ๋ออันนี้ผ้าไหมค่ะผ้าโฮล่ะสีธรรมชาติหมดเลยค่ะฝีมือแม่นะคะผ้า
ค่ะ ต่อประโบ ฝีมือคุณแม่เหรอคะ
ค่ะผ้าไหมนี่อันนี้ประมาณอายุประมาณ60
อู้
ปีแล้วค่ะ
ขออนุญาตจับหน่อยเป็นวาสนา
ได้เลยค่ะนิ่มค่ะ
โอ
เป็นคลั่งค่ะ
้
ไหมน้อย
คลั่ง ใช้ไหมน้อยต่างหาก
สีธรรมชาติ
อือหือ
ฝีมือแม่นะคะ
คุณแม่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคนสุรินทร์ค่ะ
อู้ขออนุญาตจับหน่อยค่ะ
จับเลยค่ะนิ่มค่ะ
โอ
เนื้อละเอียดมากเลยค่ะ
้ โอ้ สวยจริงๆ
ไหมน้อย
สายไหมน้อย
คนสุรินทร์ต้องมีลายนี้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วตอบไอเป็นโฮมันเตือนด้วย
โฮแท้ค่ะ
โฮแท้นะคะ
แท้เลยค่ะดั้งเดิมสวยไหมคะ
สวยพร้อมกับใส่เสื้อไหมสีดำ
สีดำ
ค่ะแล้วก็
อันนี้สวยดัดแปลงค่ะ
ประเกือม
ปลาเกือมค่ะ
เราอจะนับจะน้อยจะนาย
โอ้รอจะนับนะสเรนรอ
อ้าวยายขแม่ช่วยกันมาเที่ยวบ้านเราหน่อย
กระมม เนาะออยออยออยโมทิวสเรนเนาะสเรนมีของดีเยอะค่ะ
ยายขแม่ต้องเอาเลย
ยายขแมรต้องมาเนาะแม่น่ะ
จ้าจ้า
ข้าวมะลิก็อร่อยจะไง สนั้นก็สมปวดก็ละอ
สปอร์ต
ที่สำคัญกระมมขแมรละอที่สุ
ไอ้เนื้อจ้า
ด <laughs>
เอากุญเจริญเอากุญเจริญ
บ๊ายบายนะคะ
สวยมากเลย นี่ค่ะยามเช้านะคะคือจะมีจุดบริการใส่อาหารสดอาหารแห้งสำหรับท่านที่ไม่ได้เตรียมมาอยู่จุดตรงนี้นะคะอยู่จุดตรงนี้ แล้วก็จะมีเพลงภาษาเขมรให้เราได้ฟังด้วย ในจุดที่ท่านไม่ได้เอา ท่านที่ไม่ได้เอาไอจุดตักบาตรมา Hello good morning
Good morning.
to everyone <laughs> นี่นะคะ เมื่อเช้าอากาศหนาวมาก เดี๋ยวเราขอดูหน่อยนะคะ ไฮไลท์นะคะคุณครูสิรินทร์ใส่เสื้อใส่ผ้าถุงเขียวเลย สวัสดีค่ะคุณครู สวยมากเลยข้างหน้าเป็นธีมเขียวเลยนะธีมเขียว
เขียว
ธีมเขียวค่ะสวยมากเลยคุณครูนั่งยืนคู่หน่อย
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห เขาบอกว่าเขียวเหนียวซับ
ใช่แล้ว
นี่ อุณหภูมิบ้านเราหนาวมากเลย
หนาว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 
อีวันนี้ทำไมใครสวยแท้ เรามีผ้าไหมสวยๆมาด้วยนะคะเอาโชว์หน่อยแล้ว โชว์ผ้าไหมหน่อย
เนี่ยสวยมาก
แล้วคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะคนนี้ก็สวย
สวยอ่ะพี่ประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะลำด้วยลำโชว์ด้วย เน่ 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 อายทำไมคนเยอะแยะ นานๆที่จะช่อง
อายทำไมคนเยอะแยะ
เอาไปด้วยกันแล้วไปจุ่มคะเนียจุ่มคะเนียจุ่มคะเนียแล้ว จุ่มคะเนีย
นี่แหละ
ออกช่องจอมั้ยเนี่ย เอาไปแล้วจุ่มคะเนีย จุกรู โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยวไหมเนี่ย เกี่ยวไหมเนี่ย ขอเสียงคนสุรินทร์หน่อย ขอเสียงสาวสุรินทร์หน่อย อายทำไมคนเยอะแยะเนาะ จ้า อันนี้หนูไปออก YouTube นะเนี่ย จะเอา YouTube นะเนี่ย เอ้ย กันตรึมเรานี่สนุกนะ มาดูนะคะว่าราชินีแห่งผ้าไหมสุรินทร์ครองอันดับหนึ่ง นี่ค่ะ ดูไอ้ที่ใส่ห้อยๆ หน่อยนะคะ นี่ไหมนะคะ ไหม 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 ผู้หญิงคนนี้มีแต่ไหม <laughs> สวยค่ะ แล้วมาพบกันตอนเช้านะคะ ตักบาตรบริเวณอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์โดยไกด์แพทค่ะ วันนี้ลาไปก่อนในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือเมืองสุรินทร์ยามเช้าค่ะ เมืองสุรินทร์ยามเช้าอากาศดีมาก วันนี้อุณหภูมิประมาณสัก 20 องศาค่ะ บ๊ายบาย พบกันในคลิปหน้าค่ะ